การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิง เชฟกอเอ็งยิว เชฟฝีมือระดับพระกาฬดีกรีระดับแชมป์โลก กับเชฟกระทะเหล็ก เชฟปีเตอร์ไลน์ที่ก้าวสู่การประชันบนเวที Kitchen Stadium เป็นครั้งแรก ในโจทย์วัตถุดิบหลัก หมู ศึกแห่งการวัดคมฝีมือทางด้านการทำอาหารของเชฟทั้งสอง ก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้นกระบี่แห่งรสชาติของเชฟท่านใด จะบาดลึกถึงรสชาติแห่งความล้ำเลิศได้สูงส่งกว่ากัน ต้องมาลุ้นกันครับ คุณจะคิดครับ
ครับ
ผมขอแจ้งเมนูนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปสอบถามมานะครับ วันนี้เขาจะทำ4เมนูด้วยกัน มีข้าวริซอตโต้หนำเลียบหมูสับ มินิสเต็กหมูราดซอสน้ำผึ้งพริกไทย หางหมูตุ๋นยาจีน และเกี๊ยวจีนสไตล์อีสานด้วยล่ะครับ
เกี๊ยวจีนสไตล์อีสานครับครับ ตอนนี้ก็เอาหมูลงมาผัดในกระทะนะครับ
หมูกับน้ำเลียบ
หมูกับน้ำเลียบครับ
หมูสับหมูสับ
แม่รู้สึกเชฟกระทะเหล็กของเราที่จะใส่ใจเมนูริซอตโต้เป็นพิเศษ
ครับ
ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ ตอนนี้ก็เอาเหมือนมีน้ำซุปนะครับเหมือนมีเป็นน้ำสต๊อกแล้วก็รู้สึกจะใส่ครีมลงไปนะครับ
ใส่ซอส XO ใส่อะไรนี่
ครับ
นี่หั่นมาสวยจังเลยครับ
สวยงามมาก
สวยมากครับดูตรงกลาง
แล้วก็มีโอไข่เค็มก็สวยนะฮะ
สวยครับ
ทางเชฟกระทะเหล็กนะครับนี่ครับก็เริ่มเอาหมูหนำเลียบลงไปผสมกับริซอตโต้
อันนี้น่ากินมาก
อันนี้คือจะเป็นจีนเป็นอิตาเลียนหรือเป็นไทยดีครับพี่บีครับ
ลูกครึ่งครับ
เหลือเวลาอีก 30 นาที
โอ้นี่ครับกำลังตกแต่งอยู่นะครับเป็นเหมือนหน้าผานะครับ
เหมือนเขามอเล็กๆนะ
ใช่ครับ
นี่ไงบะหมี่
บะหมี่เอามาลวกแล้ว
บะหมี่นี่ก็ห้ามลวกนานจนเกินไปนะครับถ้านานจนเกินไปนี่ก็ถึงขั้นเละเลยทีเดียว
ครับเห็นไหมการต้มเส้นของอิตาเลียนกับของจีนเนี่ยต่างกัน
ครับ
อิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่มีการช็อกเส้นด้วยน้ำเย็นนะฮะ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็กำลังจะทำเมนูที่ 4 แล้วด้วยนะครับ ส่วนเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ คุณปีเตอร์ไลน์นะครับยังทำ1เมนูที่ 1 อยู่เลยครับปีเตอร์ไลน์ครับ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วรู้สึกกดดันไหมครับ
ไม่กดดันครับว่าเมนูนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ
คิดว่าทันเวลาไหมครับวันนี้
ทันครับ
ออกมาอร่อยแน่นอนนะครับ
แน่นอนไม่ผิดหวังครับ
แล้วก็อีกจานของปีเตอร์ไลน์เนี่ยครับยังไงก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าใช้ทั้งหางหมู ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการตุ๋นเพราะว่าตุ๋นไฟแรงมากก็ไม่ได้เคี่ยวเนี่ยต้องไฟอ่อน
ใช่แล้ว
ไม่งั้น
ถ้าเผาดีๆหมักดีๆเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะออกมานุ่มได้พอดีนะครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับนี่ครับเมื่อกี้นั่นก็เป็นเนื้อหมูกับเหมือน
มะเขือม่วงมะเขือยาว
มะเขือยาว
มะเขือยาวครับ
มะเขือยาวนะครับ
ครับมะเขือยาว
คุณจะคิดครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเนื้อหมูกับมะเขือม่วง ที่ได้หลังจากการเอาไปต้มจนสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำเมนูอะไรที่น่าตื่นตานั้น ต้องไปติดตามดูกันแล้วครับ
ทางเชฟปีเตอร์ไลน์นะครับเชฟกระทะเหล็กของเราครับมาแล้วหมูที่หมักไว้ก็คาดว่าน่าจะมาทำมินิสเต็กนะฮะ
ครับ
ใช่แน่ครับ
เป็นไปได้ครับ
อันนี้แล้วก็หมักจนน้ำแข็งละลายคือ แล้วก็พอผสมกับพวกรสพวกนี้มันก็จะเข้าไปในเนื้อมาก
ขอเดาล่วงหน้าเลยนะครับว่าหมูชิ้นนี้ต้องนุ่มมากเลยครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะใช้เวลาสักนานเท่าไหร่นะครับสำหรับการทอด
เวลาที่เนื้อหมูโดนกระทะเข้าไปเนี่ยนะครับ
มันสั่นจึ๊ก
ลักษณะเนี่ยมันฟ้องแล้วแหละว่าเขานุ่มเด้งนะฮะ
และแถมมีไข่ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะดูโอ้ความเป็นไข่
สีจะสวยมากเลยครับ
น่ากินมาก
มาอีกแล้วครับ
หนังหมูยังมีขนอยู่เลยเห็นไหมฮะ
หนังหมูครับ
นะครับก็คือจะเอาหนังหมูมาด้วยครับ
และนี่คือส่วนผสมของไส้เกี๊ยวจีนสไตล์อีสานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีหมูสับหนังหมูกรอบ หอมแดงสับแล้วก็ใบโหระพา ใบมะกรูดแป้งมันสูตรอีสานแท้เลยครับ
แม่นี่
อย่างนี้
เชื่อเลยครับว่าสูตรอีสานแท้เพราะอะไรครับ
ครับ
แล้วใส่หนังหมูด้วย
นี่ไงฮะสำคัญตรงนี้อย่างลาบหมูเนี่ยถ้าเปิดลองใส่หนังหมูหรือตับหมูลงไปเนี่ยครับจะอร่อย
อร่อยมากใช่ครับ ทางเชฟกรครับเชฟผู้ท้าชิงเอาบะหมี่ลงไปทอด
ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยคุณชาคริตครับที่เขาเอาบะหมี่ลงไปลวกในน้ำร้อนก่อนเนี่ย
ครับ
พอเวลาเอามาทอดปั๊บเนี่ยบะหมี่จะไม่พองนะฮะเพราะถ้าเกิดเราใช้เส้นบะหมี่แห้งๆลงไปทอดเนี่ยมันจะฟูขึ้นมาพองขึ้นมา
ก็เหมือนเวลาทำพวกราดหน้าหมี่กรอบก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ
คุณชาคริตครับ
นี่เก่งนะ
ผมไปสอบถามนะครับเคล็ดลับของเชฟผู้ท้าชิงนะครับหลังจากที่เขาต้มบะหมี่ให้สุกแล้วเนี่ยนะครับจะเอาบะหมี่ลงไปทอดให้กรอบจนมีสีเหลืองทองเดี๋ยวเขาจะเอามาลวกน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งด้วยละครับ
ลวกอีกทีอะครับ
ให้นุ่มนวดให้นุ่ม
เอาจริงดิ
ลวกครั้งแรกหรือต้มครั้งแรกเนี่ยเพื่อไม่ให้เส้นเนี่ย
ไม่ให้เส้นพอง
เวลาที่เอามาลงในน้ำมันคราวนี้เมื่อลงน้ำมันแล้วเนี่ยมันก็แข็งกระด้างใช่ไหมครับก็กลับไปทำให้คืนสู่สภาพเดิมคือให้นุ่ม คือแทนที่จะลวกเฉยๆเพราะถ้าลวก
คือแสดงว่าจะต้องเป็นบะหมี่ที่ไม่เกาะกันเป็นบะหมี่ก็คือจะกลับไปอยู่สภาพเป็นบะหมี่ที่กินอยู่ในน้ำซุป
ถูกต้อง
แต่ก็นุ่มแล้วก็หอม
ผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมทางเชฟกระทะเหล็กเริ่มเห็นแล้วนะครับหนึ่งจานแล้วนะครับนี่คือมินิสเต็กนะครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
นี่
มาแล้วฮะ
นี่ไงบะหมี่ลงไปแล้ว
นี่คือมาลงในน้ำร้อนแล้วนะครับในกระทะอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยดูทางเชฟกระทะเหล็กครับเหมือนจะทำซอสนะครับ
คุณจะคิดครับเชฟกระทะเหล็กนะครับนำหางหมูนะครับแล้วก็ขาหมูเนี่ยใส่ลงไปต้มกับเกากี้ ซึ่งจะบำรุงสายตา แล้วก็ใส่เยื่อไผ่นะครับทำให้มีคุณสมบัติช่วยล้างพิษในร่างกายด้วยล่ะครับ
แต่เมื่อกี้มันมัวนะครับ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะคะ
คุณจะคิดครับนี่คือซอสสุดเด็ดซอส XO ของเชฟกระทะเหล็กเรานะครับ
มาแล้วซอส XO มาแล้ว
ซึ่งอยากจะบอกว่าเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับผมคือตอนที่ไปฝึกงานที่ร้านอาหารนะครับที่ฮ่องกงตอนที่สมัยยังหนุ่มๆ
ยังเด็กๆเลยล่ะ
ก็เป็นร้านเดียวที่คุณพ่อเขาคือทั้งตระกูลเขาได้เป็นเชฟครับแล้วร้านที่เขาไปฝึกอยู่เนี่ยก็คือเป็นร้านที่ คิดค้นซอส XO ต้นตำรับเลย
เลยการ์เด้น
ครับแล้วเขาก็ได้สูตรต้นตำรับมาเลยครับ
ไม่ใจคนลุก
ทางด้านเชฟกระทะเหล็กเชฟปีเตอร์ไลน์ที่ต้องประชันศึกหนักตั้งแต่บททดสอบแรก ก็เริ่มงัดวิชาความเลิศรสแห่งศาสตร์อาหารจีน ออกมาต่อกรกับเชฟผู้ท้าชิงดีกรีระดับแชมป์โลกแบบยิบตา เรียกว่าไม่ยอมแพ้ให้กับคมกระบี่ของเชฟผู้ท้าชิงง่ายๆเลยล่ะครับ และการแข่งขันที่ประชันกันด้วยความล้ำเลิศเพื่อหาที่สุดแห่งใต้หล้าก็กำลังฟาดฟันกันอย่างดุเดือดศึกแห่งรสชาติครั้งนี้ บทสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ความเยี่ยมยุทธในเมนูของใคร จะเปล่งประกายแสงแห่งชัยชนะได้มากกว่ากัน บททดสอบแรกของเชฟกระทะเหล็กจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ